ถอนฟันกรามไป มีฟันไม่ครบ สามารถจัดฟันใสได้ไหมคะ
ถอนฟันกรามไปแล้วหรือว่าสูญเสียฟันไปบางซี่นะครับเราจะจัดฟันใสได้ไหมเนี่ยก็จริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับอย่างเช่นว่าในกรณีที่ มีฟันกรามซี่ใหญ่หายไปแล้วหายไปตั้งแต่เด็กๆผุแตกหักถอนออกไปนะครับแล้วจะ มาจัดฟันใสด้วยวิธีการถอนฟันกรามน้อยเพิ่มอีกเนี่ยในบางเคสเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะครับซึ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าฟันหายบางซี่แล้ว ต้องการแก้แค่บริเวณ ฟันหน้าที่มีการซ้อนเกกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ สามารถทำได้ตามปกตินะครับแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ถ้าต้องการที่จะจัดฟันใสและมีฟันหายไปบางซี่เนี่ยแนะนำให้เข้ามาปรึกษากับทันตแพทย์จัดฟันก่อนครับ